สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้ผมอยู่ที่ หน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสี่ นะครับ เขตสองนะครับจังหวัดเพชรบุรีเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรา ไปดูรายชื่อผู้สมัครแล้วก็พรรค แล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกี่คนกันดีกว่าครับผม ไปเลยครับ พรรคการเมืองนะครับที่สมัครแบบ บัญชีรายชื่อนะครับก็มีอยู่เลยหกสิบเจ็ดพรรคนะครับถัดไปก็จะเป็นผู้สมัครแบบแบ่งเขตนะครับ มีอยู่ด้วยกันเก้าท่าน เก้าพรรคนะครับผม หน่วยเลือกตั้งนี้มีทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสี่หลังคาเรือนนะครับแล้วก็ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับที่เป็นชายนะครับหกร้อยห้าสิบสี่คน นะครับแล้วก็เป็นสุภาพสตรีนะครับสองร้อยสามสิบเอ็ดคนนะครับ รวมผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดแปดร้อยแปดสิบห้าคนผู้ใช้สิทธิ์ก็ทยอยมาใช้สิทธิ์กันเรื่อยๆนะครับ บางคนอาจจะเดินมาบ้างบางคนก็ มีจักรยานยนต์มีรถยนต์ นะครับตามแต่สะดวกนะครับผม สวัสดีครับคุณน้องครับการเลือกตั้งครั้งนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้รู้สึกดีค่ะที่ประเทศไทยเราจะได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร มากขึ้น
ครับผมวันนี้ไม่ทราบว่าไปเลือกตั้งมาอย่างครับ
เรียบร้อยแล้ว
พูดอะไรกับ เอฟ ซี สักหน่อยครับ
ก็ขอให้ทุกคนอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะออกมาเลือกตั้งกันเยอะ
คอนเทนต์บรรยากาศการเลือกตั้งนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่กปนนะฮะ
ค่ะใช่
เจ้าหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
ครับมีหน้าที่ตรวจสอบรายชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
เลือกตั้งยังอ่ะ
เลือกแล้วครับ
เออ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
ก็ ธรรมดาครับ มันเป็นสิทธิ์ของคนไทยอยู่แล้ว
ครับเขาฝากถึง เอฟ ซี หน่อยไหมครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
สุดยอด ติดตามอยู่
ครับครับขอบคุณครับ อยากจะสอบถามสักนิดนึงครับไม่ทราบว่าเลือกเลือกไปหรือยังครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเอาพูดถึง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอฟ ซี สักหน่อยไหมฮะ ว่าเลือกให้มาเลือกตั้งกันเยอะๆอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อก็เชิญชวนผู้มีสิทธิ์ทุกท่านนะนะคะแต่ของเราก็ไม่ได้นอนหลับทับสิทธิ์อยู่แล้วผู้มีสิทธิ์ก็ก็คือมามาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งกันทุกคนโดยเฉพาะข้าราชการตำรวจก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ครับยังมีเวลาตั้ง
ค่ะใช่ยังมีเวลาถึง สิบ
สิบเจ็ดนาฬิกา
ค่ะใช่ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากนะครับผมครับครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับช่วงนี้ก็เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา สี่สิบนาทีนะครับ สภาพ สภาพหน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสี่ <laughs> นะครับ ครับผม นะฮะเขตที่สองนะฮะก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับช่วงนี้ หน้าหน่วยเลือกตั้งนะครับ ก็ พายุได้ซัดถล่มลงมาประมาณ สิบห้านาทีนะครับผม นะฮะประมาณ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มีฝนโปรยปลายลงมาหนักทีเดียวนะครับ ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับหัวหน้า กรรมการการเลือกตั้งหน่วยที่ สามสิบสี่ นะครับนะฮะได้ ประกาศปิดหีบเลือกตั้งไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ จะเป็น ขั้นตอนการนับคะแนนนะครับ
ดีสอง ดีสาม ดีหก ดีสอง
เด็กภูพานครับไม่ทราบว่ามาเชียร์พรรคไหนครับ ก็เป็น เป็นกองเชียร์ของแต่ละพรรคนะครับก็ก็ ก็ เริ่มมีมาให้เห็นแล้วเหมือนกันนะครับ ประมาณ ห้าหก ท่านนะครับ <laughs> ก็ว่าถือว่าเป็นสีสันประชาธิปไตยนะครับ บรรยากาศนับคะแนนในช่วงกลางนะครับ นะฮะ ก็มีแฟนคลับของแต่ละพรรคการเมืองนะครับ เข้ามากันพอสมควรนะครับ
กาช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด
ท่านท่านอยู่กาฬสินธุ์ไม่ใช่เหรอครับท่านมาทำไมครับ
หก
ง่ายมาแล้ว ขออนุญาตนะครับ
ดีสอง
ครับสำหรับกองเชียร์ครับ ก็เริ่มมากันเยอะขึ้นนะครับ แต่โดยเฉพาะคนนี้นะครับ
บัตรแบ่งเขตเลือกเขตหมดแล้วนะครับ
แจ้งลำดับเลยนะครับสำหรับเขตเลือกตั้งที่ ขออภัยครับหน่วยเลือกตั้งที่ สามสิบสี่ เขตสองนะครับ ผู้สมัครแบบแบ่งเขตนะครับพรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดนะครับพรรคก้าวไกลครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคะแนนนะครับ ลำดับที่สองพรรคเพื่อไทยครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกคะแนน ลำดับที่สามครับพรรคภูมิใจไทยครับสามสิบแปดคะแนนลำดับที่สี่ผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับยี่สิบสามคะแนนลำดับที่ห้าพรรคเสรีรวมไทยสิบสองคะแนน ลำดับที่หกนะครับ พรรคประชาธิปัตย์นะครับห้าคะแนนลำดับที่เจ็ด พรรคไทยภักดีมีสี่คะแนนลำดับที่แปด พรรคพลังประชารัฐนะครับมีหนึ่งคะแนน นะครับลำดับที่เก้าพรรคสุดท้ายไม่มีคะแนนนะครับนี่คือผู้สมัคร พรรคแบบแบ่งเขตนะครับผมนะฮะต่อไปก็ รอลุ้นนะครับรอเชียร์แล้วก็รอผลแบบบัญชีรายชื่อครับขอบคุณครับ ครับ ก็การนับคะแนนของแบบบัญชีรายชื่อก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังรวมคะแนนอยู่นะครับ รอรวมคะแนนอยู่ คุณผู้ชมครับฝนตกหนักมากครับหน้าหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสี่ ผลการเลือกตั้งของหน่วยที่ สามสิบสี่เขตสองจังหวัดเพชรบุรีแบบบัญชีรายชื่อนะครับ ผมจะเอาสี่อันดับนะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนพรรคเยอะมากครับมีถึงหกสิบเจ็ดพรรคนะครับ พรรคที่ได้ลำดับที่หนึ่งคือพรรคก้าวไกลนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนนะครับพรรคที่ได้ลำดับที่สองก็คือ พรรค พรรคเพื่อไทยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะครับ สำหรับ อันดับสามนะครับก็เป็นพรรคเสรีรวมไทยนะครับ ได้สิบเจ็ดคะแนนนะฮะ ส่วนพรรคได้อันดับสี่ก็เป็นพรรค รวมไทยสร้างชาตินะครับได้ สิบหกคะแนนนะครับผมสวัสดีครับคุณน้องครับ
สวัสดีครับ
ครับรู้สึกยังไงครับกับการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
รู้สึกภูมิใจมากว่าเขตเราอ่าใช้ว่าเป็นหน่วยตรงนี้ดีกว่าเป็นหน่วยคุณภาพมากนะครับจากดูจากคะแนนที่ได้ดูเมื่อกี้เพิ่งนับเสร็จไปก็รู้สึกว่าโอเค
ครับ
มีความหวังมากขึ้นนะครับ
ครับผมสวัสดีครับคุณน้องครับ
ค่ะสวัสดี
หลังจากผลเลือกตั้งออกแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
มีความหวังค่ะ <laughs>
วัน
ดีใจที่ดีใจที่สองพรรคคะแนนอันดับแรกเป็นพรรคฝั่งประชาธิปไตย
โอเคครับ
ค่ะก็เลย รู้สึกมีความหวังขึ้นมานิดนึงแต่อันนี้คือยังไม่ได้รวมกับทั้งเขตนะคะอันนี้แค่หน่วยนี้แต่
ครับผม แล้วแล้ววันนี้คุณน้องมากับใครบ้างครับ
มากับเพื่อนค่ะ <laughs>
ครับ ครับอ่าอ่าอ่ามีความเห็นยังไงครับหลังจากผลการเลือกตั้งหน่วยที่ตรงนี้ออกแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ รู้สึกดีนะคะที่เป็น ก็ถือว่า เป็นอย่างที่คาดหวังไว้นิดนึงค่ะถึงแม้ว่า เขตอื่นในจังหวัดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแต่ว่า บ้านเราในเอ่อชุมชนเล็กๆที่มีความเป็นประชาธิปไตยก็ รู้สึกดีมากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับนะครับ ครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับ การนับคะแนน แบบ แบ่งเขต เลือกตั้งแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อหน่วยที่สามสิบสี่นะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับผมนะฮะ ก็ ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับหลังการเลือกตั้งครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับสวัสดีครับ